สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somchai DIY นะครับพบกับท่านผู้ชมทุกวันเสาร์นะครับทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้นำเสนอเรื่องอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดเป็นแบตเตอรี่ที่มีใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับในโลกใบนี้เป็นอันดับต้นๆนะครับเพราะว่ามันอยู่ในอุปกรณ์เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับอย่างเช่นในรถยนต์ในรถมอเตอร์ไซค์นะครับอุปกรณ์สำรองไฟฉุกเฉินนะครับหรือแม้แต่กระทั่ง UPS ที่เป็นเครื่องสำรองไฟสำหรับคอมพิวเตอร์ในบ้านท่านผู้ชมนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในวงการ Solar cell ก็มีแบตเตอรี่ประเภทนี้ใช้กันอย่างแพร่หลายเช่นเดียวกันนะครับ ปัญหาของแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดก็คืออายุการใช้งานสั้นนะครับแบตเตอรี่ประเภทนี้มีอายุการใช้งานเพียงแค่ 2-4 ปีโดยเฉลี่ยนะครับ แบตเตอรี่ประเภทตะกั่วกรดแบบนี้นะครับหรือว่าที่เราเห็นกันอยู่ในรถยนต์ทั่วๆไปนะครับ มันจะมีปัญหาก็คือว่าพอใช้ไปสักพักนะครับตรงแผ่นธาตุที่อยู่ในนี้นะครับมันจะมีซัลเฟตนะครับนานเข้านะครับตัวตะกอนซัลเฟตก็จะเปลี่ยนเป็นผลึก พอเปลี่ยนเป็นผลึกนี่ก็ติดแน่นแบตเตอรี่ก็จะเสื่อมอย่างถาวรนะครับมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับได้ส่งอุปกรณ์ ตัวหนึ่งมาให้ผมทดลองใช้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า Battery Desulfator หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือเป็นเครื่องที่จะมาสลายตะกอนซัลเฟตนะครับที่เป็นอุปสรรคต่อการ discharge ของแบตเตอรี่นะครับ ดูจากตัวกล่องนะครับกล่องเล็กนะครับเท่าฝ่ามือผมเท่านั้นเองนะฮะ อันนี้มีไฟ LED 1 ดวง Desulfator V 1.0 นะครับ by NNL_ENGINEERING ผมจะแกะดูข้างในนะครับคนที่ส่งของมาให้ผมรีวิวเนี่ยตอนส่งกลับจะไม่อยู่ในสภาพเดิมนะส่วนใหญ่เพราะว่าผมอยากรู้อยากเห็นนะครับ ที่แกะดูนี่คือ อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรนะครับวงจรเป็นยังไงคือวงจรอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าผมไม่ได้เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ก็อยากรู้ หวังว่าคงจะไม่เหมือนกับเครื่องตรวจระเบิด GT 200นะครับที่ว่าพอแกะออกมาแล้วข้างในไม่มีอะไรเลยโบโบ มีแต่เสาอากาศหลอกๆมานะแต่นี่อันนี้คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าแค่ดูจากตรงนี้ก็รู้แล้วว่า ตั้งใจทำมากนะครับนี่ผู้ผลิตบอกว่าเป็น prototype เป็น ต้นแบบนะครับยังไม่ได้ทำเพื่อการค้าเป็นแบบ mass product นะครับแต่ผมดูจากตรงนี้เนี่ย ดูจากสายดูจากความเนียบของอุปกรณ์เนี่ย ทำได้ดีกว่า งาน mass production ของบางเจ้าที่ผมเคยเห็นนะครับ มีฟิวส์นะครับตรงนี้ฟิวส์ สำหรับเวลาต่อผิดขั้วนะครับฟิวส์ก็จะขาดส่วนตัวพวกนี้ก็ เป็น C ไดโอดแล้วก็นี่เป็น L นะครับเป็นขดลวด ผมถามผู้ผลิตคร่าวๆนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้ทำงานอย่างไรนะครับรับไฟมาจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับแล้วก็มาเก็บไว้ในตัวเก็บประจุอุปกรณ์ที่เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับจะสั่งปล่อยประจุนะครับกลับไปที่แบตเตอรี่ 2,000 ครั้งใน 1 วินาทีหรือว่า 2K Hz นั่นเองนะครับ ไปกระแทกกลับไปที่แบตเตอรี่นะครับเพื่อให้ ตะกอนที่เป็นซัลเฟตหลุดนะครับ พูดถึงผู้ที่ส่ง อุปกรณ์ตัวนี้มาให้ผมสักหน่อยนะครับก็คือคุณจิรวัฒน์นะครับเป็นคนที่เคยให้คอมเมนต์ใน YouTube ผมหลายๆอย่างที่เป็นความรู้นะครับหลายเรื่องนะครับก็ เป็นคนที่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าตอนเรียนปริญญาโทที่มช.นะครับ ก็ได้ ผ่านการประกวดแข่งขันนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศพวก อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับและไม่แค่ในประเทศไทยนะครับก็ ยังได้ ไปแข่งขันนะครับในระดับนานาชาติที่สิงคโปร์ด้วยนะครับก็ background น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นน่าเชื่อถือได้ว่าผู้ที่ออกแบบตัวนี้นะครับ มีความรู้ความสามารถอย่างมากนะครับ สายที่ต่อมานะครับเป็นสายอย่างดีเลยนะครับนี่เพราะว่าเป็นสายประเภทซิลิโคนนะครับปลายสายนะครับ มีเส้นลวดที่ฝอยละเอียดแล้วก็จำนวนมากนะครับทำให้มีผลดีต่อเรื่องของ การลด loss นะครับลดการสูญเสียแล้วก็ยังเป็นผลดี ในเรื่องของการทำงานที่ความถี่สูงอีกด้วยนะครับปฏิกิริยานี่นะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับไม่ใช่หมายความว่าไปคีบปุ๊บแล้วก็จะแบตเตอรี่ก็จะเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับจะต้องใช้เวลาระยะเวลาพอสมควรนะครับอาจจะต้องเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนเพราะว่าปฏิกิริยาต้องเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ การใช้งานเพียงแค่เอามาคีบบวก สีแดงนะครับแล้วก็ ขั้วลบนะครับสีดำนะครับก็จะมีไฟกระพริบเป็นจังหวะนะครับนั่นคือ เครื่องทำงานนะครับถ้าเรา ฟังใกล้ๆจะได้ยินเสียงเบาๆนะครับเป็นเสียงความถี่สูงที่เครื่องทำงานนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป็นแบตใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ จะมีเสียงดังอีดเบาๆนะครับนี่คือเครื่องทำงานแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับในโลกใบนี้นะครับมันก็ไม่มีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดที่วิเศษนะครับมันก็มีข้อดีก็มีข้อเสียหรือว่ามีข้อระวังข้อจำกัดของมันนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมสอบถามผู้ผลิตมามันก็มีข้อระวังที่ข้อควรทราบนะครับอย่างเช่นว่าตัวมันนะกินไฟประมาณ50มิลลิแอมป์หรือว่า 0.05 แอมป์เพราะฉะนั้นถ้าเราไปใช้กับแบตที่อ่อนอยู่แล้วนะครับสักไม่นานแบตก็จะหมดแล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อแบตเตอรี่นะครับคือไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ประการต่อมาก็คือการฟื้นฟูแบตที่เสียนะครับ แบตที่เริ่มจะมีตะกอนของซัลเฟตเกาะเนี่ยอันนี้ยังพอได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งที่ตายหรือว่าที่เสียหายโดยสมบูรณ์เนี่ย หรือแบตเตอรี่ที่แผ่นธาตุเสื่อมอย่างถาวรนะครับ หรือว่ามีการแตกหักเสียหายเนี่ยก็ ต่อให้ใช้เครื่องนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำให้ดีขึ้นนะครับ การใช้งานบางลักษณะที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่อพ่วงนะครับ เช่นใช้ในรถยนต์แล้วเราขับรถไปด้วยเนี่ย อุปกรณ์ตัวนี้อาจจะรบกวนเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะต้องใช้ในขณะที่เราจอดรถนะครับ จอดรถแล้วเราคีบ ตอนเช้าไปทำงานเราก็ปลดออกนะครับสำหรับระบบ Solar cell หรือว่าระบบสำรองพลังงานที่มีการชาร์จแบตอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้สามารถที่จะใช้ต่อ พ่วงกันตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องปลดโหลดออกแต่ประการใดนะครับ ผมไม่ได้จำหน่ายอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แต่ที่นำมาเสนอในช่อง YouTube Somchai DIY ก็เพราะว่า มันอาจจะเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ทำให้ระบบ Solar cell นะครับที่พวกเรากำลังสนใจอยู่ขณะนี้นะครับ มีต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ นั่นก็คือว่าจะได้ไม่ต้องคอยเปลี่ยนแบตเตอรี่กันบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้จุดคุ้มทุนนะครับ สั้นเข้ามานะครับทำให้เราได้ใช้พลังงานจาก Solar cell ได้อย่างมีประสิทธิภาพคุ้มราคาผมอาจจะยังยืนยันไม่ได้ณเวลานี้นะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้ใช้งานได้ดีมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะได้รับอุปกรณ์ตัวนี้มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมจะลองใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็จะอัปเดต ผลการใช้งานทางช่องทางทาง เฟซบุ๊ค Somchai DIY นะครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆ นอกเหนือจากที่ผมนำเสนอนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะติดต่อนะครับผู้ผลิตได้โดยตรงนะครับ ผมจะนำช่องทางรายละเอียดการติดต่อนะครับ ใส่ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ อยู่ตรงช่องวิดีโอ description นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งจะเปิดมาเจอวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกและยังไม่ได้คลิกติดตามนะครับ ผมนำเสนอวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องของ DIY การซ่อมสร้างอุปกรณ์หรือความรู้งานช่างงานต่างๆ ที่คนที่ไม่ใช่เป็นช่างสามารถทำงานได้นะครับ ถ้าท่านสนใจท่านก็สามารถคลิก ติดตามได้ตรงนี้นะครับ ก็เราก็จะเจอกันทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ